ในการที่รักษาคนเจ็บคนไข้ เช่นว่าคนเป็นนิ่วก็สามารถจะสูบออกได้ คนเป็นบ้าใบ้เสียจริตก็เอาน้ำมนต์พระธาตุไปบูชาไปอาบไปแล้วก็หาย จนโด่งดัง ต่อมานี้ท่านเจ้าคุณก็สงสัยว่าเอ๊ะการประทับทรงในประทับอย่างไร ก็มีพระอีกรูปหนึ่ง ซึ่งคงจะได้ในระดับเดียวกันหรือมากกว่า ว่าท่านลองประทับทรงหรือว่าท่านท่านลองนั่งสมาธิแล้วเข้าสมาธิดูสิว่าพญาสัตตนาคาทั้งเจ็ดมาประทับทรงสามเณรทรัพย์นี่ อย่างไร ก็เลยนั่งสมาธิดู ว่าพอ สามเณรทรัพย์ประทับทรงเมื่อไหร่ก็จะเห็นท่านบอกว่ามายืนอยู่ข้างหลัง และส่งกระแสจิตให้สามเณรทรัพย์พูดแทน ว่าท่านต้องการอะไร ตอบคำถาม ว่า พระรูปนั้นเมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วก็เลยมากระซิบท่านเจ้าคุณลองถามดูสิ ว่าเป็นจริงดังข้าพเจ้าเห็นไหม ก็ถามท่านเจ้าคุณก็ถามหลายเรื่องหลายราว ก็เป็นที่มาของ วันสัตนาคารำลึกทีนี้เมื่อรักษาคนมาตลอดจนถึงในยุค สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่แหละ ก่อนหน้านั้นสามเณรทรัพย์เป็นผู้ประทับทรงแล้วก็มีสามเณรอีกรูปหนึ่ง อยู่มาในยุคหนึ่งปรากฏว่าสามเณรทรัพย์ได้ศึกขาลาเพศออกไปแล้วได้ข่าวว่าไปอยู่อเมริกาก็ไม่ไม่ไม่พบ หลักฐานอะไรเลยที่จะให้ได้รับชม ก็มีเพื่อนของสามเณรทรัพย์ด้วยนะเป็นคนเรนูนี่แหละ เคยมาพบข้าพเจ้าเองนี่แหละ แล้วในยุคนั้น เพื่อนของเขาหนึ่งเคยบีบคอเณรทรัพย์เลยว่า คุณน่ะ สูบหินสูบนิ่วออกมาเนี่ย จากคนเจ็บคนไข้นี่อมหินไว้หรือเปล่าอมอะไรหรือบีบคอสามเณรทรัพย์ก็ตอบว่าไม่ไม่ได้ทำเราไม่รู้เรื่องเลยว่างั้นอันนี้ก็คนหนึ่งที่ที่พูดให้เราฟังอยู่ในเหตุการณ์ เมื่อไม่นานมาปรากฏว่าเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว ชื่อคุณโชคชัย อยู่บ้านกลาง อำเภอเรนูนี่เองอันนี้นะเขาเขาเขาเสียชีวิตไปแล้ว เราก็เคยบีบคอหยอกกันเล่นเป็นเพื่อนกันอันนี้ส่วนหนึ่ง ในยุคของข้าพเจ้าเองที่มาอยู่วัดพระธาตุพนมนี้เคยเห็นขวดโหลเห็นโหลที่ใส่นิ่วใส่เป็นเป็นหินเป็นนิ่วเป็นอะไรต่างๆอ่าก็มีกระดูกไก่มีกระดูกอะไรเคยเห็น อ่าแต่ก็ไม่ได้สนใจมาในยุค สองพันห้าร้อยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นี้เป็นยุคของ แม่ชีเข้ามาประทับทรงแทนนะครับ สุดท้าย สองพันห้าร้อยสิบแปด พระธาตุพนมพังก็เลยมีการยุติเรื่องนี้แต่มีน้ำมนต์ให้แต่ว่าการประทับทรงนั้น ไม่มีใครสืบทอดต่อมาเลย ก็เป็นเหตุให้ว่าเมื่อถึงวันขึ้นสี่ค่ำต่อห้าค่ำเนี่ยเดือนสิบเอ็ดของทุกปี ที่เฒ่าแก่ไก่หวดเห็นแสงเข้ามานี่วันพญาสัตนาคามาเฝ้าองค์พระธาตุพนมก็จัดงานมาเรื่อย ใหญ่บ้างน้อยบ้างจนมาในยุคหลังๆนี่หลังจาก สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขึ้นมาแล้วปรากฏว่าจัดใหญ่ มีผู้คนรู้ข่าวทราบข่าวเข้ามากันมากมาย จนมาถึงยุคโควิดเมื่อปีที่แล้วนี่ลดลงงานลดลงอีกแต่ปีนี้ก็ไม่แน่อาจจะให้ลดลงอีกอ่านั่นก็เป็น ทางการหน่อยหนึ่งว่า ห้าม ผู้คนมารวมตัวกันมากจนเกินไป แต่วันที่สิบตุลาคมก็คือขึ้นสี่ค่ำต่อห้าค่ำนี่นะของเดือนสิบเอ็ดนี่ ตอนเย็นก็จะมีการ ประทับทรงมีการ รำลึกถึงพญาสัตนาคามีการเจริญพุทธมนต์แสดงพระธรรมเทศนาแล้วก็มีประวัติความเป็นมา อันนี้ที่วัดพระธาตุพนมยังจัดอยู่ แต่อาจจะไม่ใหญ่เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ โรคโควิด สิบเก้า เข้ามานี่แหละ ทางการก็บอกว่าไม่ควรจะจัดงานเพื่อยิ่งใหญ่เนาะ ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องประชาชนที่ใครอยากจะมาไหว้พระธาตุพนม มาชมงานวันสัตนาคารำลึกก็ยินดีแต่ไม่มากนะอาจจะไม่ไม่ยิ่งใหญ่เหมือนคราวก่อนๆถ้าอยากเห็นว่าเขาทำกันอย่างไรหรืออะไรก็ รอดูคลิปนี้แหละชมจากภาพที่ออกไปให้ท่านทั้งหลาย ประกอบกับคำบรรยาย สำหรับ วันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ